ให้ฉันผ่านไปฉันเป็นตำรวจ อือหือ เอ้ย ฝันอีกแล้ว หลอกกูได้อีกแล้ว นี่คือพาโดกำลังพูดอยู่ครับ <laughs> เราต้องการให้คุณไปที่สถานีโดยทันที เพราะว่าเรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นั่น เรามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่นี่นะฮะ พูดจากฝั่งนู้นนะI don't feel too good today ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยวันเนี้ย ฉันคงต้องขอลาพักร้อนสักวันหนึ่งนะ มันไม่ใช่เป็นนี่มันไม่ใช่เวลาที่จะทำอย่างนั้นนะ <laughs> นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาพัก สรุปปืนยังอยู่กับตัวเองนะฮะ เขาเดาไอ้นี่เป็นฆาตกร มันอาจจะเป็นฆาตกรตั้งแต่แรกแล้วผมอาจจะดูไม่ออกอะไรเงี้ย นะฮะ โอเคเกรดซีโอเคได้อยู่ แค่วันที่14มารู้จักอะไรกับ ไอ้แก๊งนี้วะ ฮะรู้จักอะไรกัน อ๋อ เฮ้ยคุณตรงนั้นน่ะฉันมาที่นี่เพื่อจะมาหาหัวหน้าฮะหัวหน้าเหรอ ช่วยพาเขาออกมาเจอฉันหน่อยได้ไหม คุณไม่มีการจองนัดอะไรนี่อยู่ใช่ไหม ไอ้อีกอย่างหนึ่ง หัวหน้าก็ไม่อยู่ด้วย อ้าวงั้นเหรอ ฉันเห็นรถของเขาอยู่ข้างนอกเลยไม่ใช่ <laughs> หัวหน้ามีรถหลายคัน <laughs> มีอะไรอื่นเพิ่มเติมไหม กะจะเล่นเกมงั้นเหรอ I'll be back ฉันจะกลับมาเองไม่นานเดี๋ยวฉันก็ต้องกลับมา เพราะฉะนั้นคุณบอกเขาว่าอย่างนั้นด้วยโอเค อ้าวนั่นไงหัวหน้าอยู่นู่น อ๋อเนี่ยเหรอ คือมันกำลังจะอ๋อย้อนกลับมาใช่ไหมมันถึงเวลาแล้วพวกเนี่ยวันนี้เป็นพวกวันที่พวกเราจะต้องได้รวยแล้วกลับเข้าไปในลีกครั้งหนึ่งกลับไปในวงการอีกครั้งหนึ่ง แค่จำแผนไว้ด้วยว่า แค่ทำตามแผนแล้วก็อย่าไปสาย ถ้าเกิดว่าคุณไปสายนะพวกเราซวยแน่ๆ <laughs> โอเคงั้นฉันไปได้นะ อวยพรซะด้วยเหรอพวกเด็กๆเด็กๆเอ้ย มันซ้อมใครอยู่อะ นั่นคือคนใช่ไหม น่าจะคนนะมีเลือดคนฮะคนโอเคต่อยมันสิต่อยไม่ได้ อ้าวแล้วมันก็หายไปแล้วนะ เป็นญาติกันเหรอ Take over มาเหมือนมาคุมแทนฮะซีนที่14 Bloodline Fire Power No Weapon Roll Dot โอ้โห Roll Dot ผมเกลียดมากผมเอาแบบ Fire Power No ไม่รู้มันคุ้มป่ะนะ โว้ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจอ๋อมันเล็งปืนที่เราถนัดสุดมันจะ ผมไม่ค่อยเข้าใจ cursor เท่าไหร่ฮะ โอเคโอเคโอเค ออกไปดิมึง อุ้ยเชี่ย แม่งยิงผ่านนี่ได้อีกอุตส่าห์เล็งสวยได้แล้วจ้า อ๋อโอเคตายแล้วตัว ตายด้วยสิเออ อุตส่าห์เล็งสวยๆได้แล้วนะ โอเคโหสองตัวเลยเหรอ อู้ อุ้ยแม่งหลบได้ว่ะ เชี่ยละแม่งเจอตัวที่มันหลบได้ จะบอกว่าต้องใช้นี่แทนอะใช้ สนับมืออะไรเงี้ย ต้องใช้สนับมืออ๋อไม่มันเลย ก็จะเอามาทำไมเนี่ย เอ้ามันเปิดโล่งอยู่เหรอ โอเคครับได้ฮะได้ฮะ เดี๋ยวยิงไอตัวที่มันอยู่ในนี้ก่อนแล้วกัน มันจะต้องมีตัวหนึ่งที่มันไอ้นี่ได้ใช่ไหม งั้นเปลี่ยนเลยแล้วกัน จะได้ตีมันได้นะฮะ มาดิ มาดิเออ นั่นแหละโอ้ยมันครึ่งตัวขาดเลย เย็ดเค เฮ้ยมา โอ้ย เกือบ แค่หยิบปืนขึ้นมาฮะ มันไม่หยิบปืนฮะ ไม่โดนหาเลยอ๋อไอ้นี่ไงนี่อ๋อไอ้นี่เป็นซามูไรเหรอ เชื่อละเชื่อละ มาดิซามูไรมา นินจาซามูไร yeah อ๋อต้องเคลี้ยงของใส่ก่อนมันก่อนใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เอางี้ก่อนแล้วกัน เชียร์ละ แม่งหลบได้ไอ้มีไม้ซะเลย โอ้ย แม่งเป็นแบบว่าปัญหาแบบปัญหาเดียวอะ แล้วมันไม่บอกด้วยว่ามันเล่นยังไงไง เสือกไม่บอกอีกว่ามันเล่นยังไงจะไปรู้ไหมเนี่ย แล้วมีหมาสองตัว โอเค โอ้โห เชี่ย <laughs> จริงผมว่าเอาหมัดมาก็ดีนะฮะ เชี่ยลืม ชอบลืมทุกทีเลยว่ามันมีพวกแก๊งอยู่ฝั่งนี้ด้วย สเปรย์มันลูกพ่อ อุ้ยเกือบ ไอ้ตรงฝั่งมุมอ่ะ เกมนี้มีปัญหากับมุมมากเลย คือแบบพอมุมไม่ได้ปุ๊บเราแพ้เลยอ่ะ คือมีปัญหามาตั้งแต่ไอ้เกมคราวที่แล้วแหละ แม่งมีหมา3ตัว โอ้ยมันโดนมุมว่ะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยกูรู้ โอ้ ปืนมา แล้วมีปัญหากับซามูไรจะจัดการมันไงดีวะ จัดการไงมันได้อะ เชื่อละ ต้องซุ่มเหรอ โอ้ yeah โอเคฮะขอปืนฮะขอปืน ปืนหมดอีก โอเคน่าจะหมดแล้วมั้งไอตัวซามูไรเนี่ย ขอร้องอย่ามีหมาวิ่งมาอีกนะ ว้า ไหนอีกอะ ไหนอีก อย่าตายตอนนี้นะมึง นั่นไงโอ้ยหมาจริงด้วย แม่เจ้า โอเคฮะสรุปทางแก้ของการ จัดการตัวซามูไรก็คือ วิ่งฟันหน้ามันฮะ ไอ้สัส วิ่งอ้อมแม่งเลย เชี่ยโอ้ยตัวใหญ่ มาดิตัวใหญ่เออแหละ ได้ปีนอย่างอื่นได้หอยเมื่อยมือว่ะ อันนี้มองเห็นนะฮะอย่าไปยุ่งกับมัน จริงจะยุ่งก็ได้นะ จะได้ล่อมันออกมา มันไม่ออกมาฮะ โอเคใจเย็น มันมีประตูอีกฝั่งหนึ่ง ไอ้ ยิงโดนได้ไงวะ มีอีกไหมเนี่ย เห็นมีอีกตัวหนึ่งเนี่ย เกือบ มันมีอีกนะฮะ จริงจะล่อมันออกมาก็ได้นะ โอ้ยหมา นี่ไงหมาอีกตัวนึง ห้อย อย่าเพิ่งมีอะไรตอนนี้เลยมึง โอ้ เดี๋ยวมาดิ โอ้ยมันวิ่งมาจากทางไหนวะ yes โอเคฝั่งนี้ไม่มีแล้ว เมื่อยมือฮะ เมื่อยมือ โอเคอย่าตายนะรอบนี้ขอเหอะ <coughs> ขอให้จากกันด้วยดี คำสัญญา ลอมันเตอร์นั่นแหละ เมื่อยมือจริงๆอ่ะบอกเลย วิ่งมาจากทางไหนเนี่ย โอ้โหวิ่งมาอย่างไกล ต้องล่อมันเงี้ยเหรอ <coughs> ตายสิ เฮ้ย โอ้ยซามูไรว่ะ ล่อมันออกมา yes อย่าตายตอนนี้นะฮะขอร้องขอร้อง ขอร้องตัวเองโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เมื่อยมือ โอเค เดี๋ยวยิงจากฝั่งนี้กันแล้วกันน่าจะเซฟกว่า เหล็กตัวหนึ่งเดี๋ยว ล่อมันดีไหมอู้ ล่อมันแล้วกัน อย่าตายตอนนี้ แค่ไม่มีใครนะ มันเหลือใครอีกอะ หมาเหรอ เหล็กตัวเดียวนะ yes แม่เจ้า ยากนะอุ้ยทำไมมันเละหมดแล้วเนี่ย เราไปถูกที่ป่ะเนี่ย เหมือนจะไม่ถูกปะ อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ <coughs> ผมก็จะพูดน้อยๆลงในตอนแบบนี้นะครับเพราะว่า มันเริ่มยากขึ้นหรือเปล่า ผมว่ามันใหญ่มันไม่แฟร์มากกว่า ผมเกลียดแบบไอตอนที่แบบมันติดกับตรงประตูเงี้ย แค่ได้อยู่ได้อยู่ นั่นแหละ โอ้โหห้อง สีแฟนซีมากฮะ มันวิ่งมาจากทางไหนเนี่ย เชีย โอ้ เก่งมีอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยเมา แม่งเอ้ย ตอนนี้ผมยังไม่เห็นตัวนินจานะ ยิงหมาก่อนแล้วกัน ปัญหาหนักสุดละ ฮะฮะ ฮะฮะ อู้ ว้า ลืมฮะลืม โว้ ตกใจเลยเสียงกระจกทำไมมัน อู้ซ่าขนาดนี้ โอ้ นี่โอ้มีตัวใหญ่อยู่นะครับบึ้มอยู่ตรงนู้น โอ้เหลือเยอะเลยอะ หลบในห้องนี้น่าจะเซฟมั้ง โอเค เฮ้ยมา ยิงให้มันโดนดิฮะยิงให้มันโดน ผมต้องการปืนอีกฮะ เชี่ย ทำตรงนี้คือพอดีแล้วได้เอาแบบว่า เป็นอย่างเงี้ย แล้วหมาอีกหลายตัวด้วย โอเคอย่าให้ตัวนั้นได้ยิน เราตัวนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนได้ยินตัววิ่งมานะรู้สึกมันจะวิ่งมามั้ง นี่ไงวิ่งมาแล้วโห ค่อยๆล่อให้มันมาฝั่งนี้ ก่อนที่มันจะมา นั่นแหละ แต่ปืนหมดละ ไปเอาจากทางไหนดีจากนี้แล้วกัน โอเคเลยฝั่งนู้นเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อน <coughs> มันยังไม่ได้ยินว่าเสียงบอสมันต่อย ใช่ละ ปืนฮะปืน ฟู โว้ เห็น โอเคนั่นซามูไรนะฮะ อย่าพลาดกับซามูไรนะเว้ย เคงวิ่งมาฮะซามูไรฮะ เชื้อเชิญมึงฮะ จะบอกไม่มีซามูไร2ตัว ไม่ใช่นี่มันใช้ปืน เฮ้ยอีกตัวเดียว โอ้ยผ่านแล้วทีแม่เจ้า ไปทางไหนฮะ โคตรเมื่อยเลยตอนเนี้ย <laughs> นิ้วก้อยบอกว่า ชาหมดแล้ว โอ้ยขึ้นไปทางนี้อ่ะ แม่ง รู้สึกห้อง อย่าบอกว่า ว้าว มาฮาว เรามาดวลอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เว้ย <laughs> มึงนี่โหดมากเนี่ยมาที่นี่ด้วยคนเดียวเนี่ย แต่นี่ถึงเวลาที่แกจะต้องตายแล้วมันบอกว่าแต่นี่ก็เป็น ระยะทางที่แกจะมาได้ถึงแค่นี้แหละ That's how you greet your guest นั่นเป็นวิธีที่แกต้อนรับแขกของแกนั่นเหรอ มึงเลิกแอคได้แล้วตอนเนี้ยแค่ยอมรับมันซะเถอะ ว่ามึงตายแล้ว Then why are you still talking to me แล้วทำไมมึงถึงยังคุยกับกูอยู่ล่ะ ฉันให้เวลาแก10 วิ เพื่อที่จะยอมแพ้ บางทีฉันอาจจะให้แกมีชีวิตอยู่ก็ได้ มึงต้องบ้าแล้วแน่ๆอ๋อ1 2 3โอ้โห เย็ดแค่7 8 9 10โอ้โหยถามจริงครับมันไม่ยิงกันเองเหรอฮะ มันไม่ยิงกันเองเหรอฮะ ผมสงสัยฮะมันไม่ยิงกันเองเหรอฮะ โอเค C บวกฮะ